สำหรับเด็กผู้ชายสักคน ความสนใจนั้นมีอยู่ไม่กี่อย่าง มอเตอร์ไซค์คือหนึ่งในนั้น คือสัญลักษณ์ของความเท่ สง่างาม อิสระ และความฝันที่จับต้องได้ คือสิ่งที่บอกว่าเรากำลังเติบโต และสำหรับวัยรุ่นยุคปี 2000 ใครที่มีมอเตอร์ไซค์และขี่เป็น ก็จะดูเท่ดูสง่าขึ้นมาทันที โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ผมเองก็เช่นกัน ผมได้มีโอกาสขี่ Honda Nova Sonic 125 ตอนอายุ 15 ปี แม้กาลเวลาจะผ่านไปแล้วกว่า 20 ปี แต่ความรู้สึกในครั้งแรกที่สายลมปะทะใบหน้ายังคงชัดเจน เสมือนว่าเรื่องราวมันเพิ่งผ่านไปเมื่อวาน และชีวิตบนสองล้อของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นกับ Honda Nova Sonic 125 คันเดียวในโลกของผม ที่ไม่มีรูปถ่ายหลงเหลือ แต่ทุกอย่างยังคงถูกเก็บไว้ในความทรงจำ จริงๆแล้วความรู้สึกที่ผมอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์นั้น มันเริ่มมาตั้งแต่สมัยประถมเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นมีเพื่อนต่างห้องคนหนึ่ง ขี่สกูตเตอร์2จังหวะอยู่ในซอยข้างโรงเรียน รถป๊อปเสียงแหลมๆ วิ่งก็ไม่ได้เร็ว แต่แค่เห็นเขาขี่วนไปวนมา ผมก็ได้แต่คิดในใจว่าเท่มาก เด็กประถมอย่างผม ตอนนั้นยังปั่นจักรยานอยู่เลย แต่พอได้เห็นเพื่อนคนนั้นขี่สกูตเตอร์ ผมรู้ได้ทันทีเลยว่าหัวใจของผมอยู่ที่ใด จนกระทั่งผมอายุ 15 ปี ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ความรู้สึกนั้นมันยิ่งตอกย้ำและยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ ผมลองคุยกับแม่ ลองปรึกษาพ่อ แน่นอนว่าไม่ได้รับอนุญาต แถมยังโดนดุด้วย แต่ผมก็พยายามอธิบายว่าผมไม่ได้จะไปซิ่งหรือไปทำความเดือดร้อนให้สังคม ผมแค่อยากขี่ อยากสัมผัสอิสระ บนสิ่งที่ผมควบคุมได้ ผ่านสายลม หลังจากการพูดคุยจนพ่อและแม่เข้าใจ พ่อได้พาผมไปดูรถมือสองที่ร้านแถวๆบ้าน ผมแทบไม่รู้จักรุ่นรถ และไม่รู้เลยว่าอยากได้รุ่นไหน แต่ทันทีที่ได้เห็น Honda Sonic คันนี้ โทนสีน้ำเงินตัดกับสีเหลือง และรูปทรงที่ดูเท่ในแบบสปอร์ต มันโดนใจผมมาก ราวกับว่ามันกำลังรอผมอยู่ พ่อถามผมว่าจะเอาคันไหน ผมก็ชี้ไปแบบเขินๆ ว่าเอาคันนี้ตั้ง 125 ซีซีเนี่ย ซึ่งในตอนนั้นรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่บนถนน ก็จะมีแค่ 100 ซีซี ถึง 125 ซีซี หรือ 150 ซีซี ในบางรุ่น จากนั้นพ่อก็ไปรูดบัตรมาให้ ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่นั่นก็คือความรักในแบบของพ่อ หลังจากได้รถมา ผมรีบตื่นตอนเช้ามืด เพื่อมาหัดขี่ในทุกๆวัน เพราะว่าตอนเช้ามืดบนถนนยังไม่มีรถ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนในซอยเพื่อนร่วมทาง Sonic เป็นรถคลัตช์มือ ผมก็ทำรถดับๆติดๆอยู่หลายสิบรอบ แต่ทันทีที่ผมจับจังหวะได้ รถเคลื่อนไปข้างหน้า ความรู้สึกราวกับโลกทั้งใบ ได้เคลื่อนผ่าน สายลมปะทะใบหน้า และผมได้รับรู้ถึงอิสระในครั้งแรก แม้ความเร็วจะเพียงแค่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม หลังจากผมหัดขี่อยู่หลายวัน ก็ถึงเวลาที่ผมจะขี่บนถนนจริงๆ พ่อจึงบอกว่า ถ้าอยากจะขี่จริงๆ ต้องมีใบขับขี่ก่อน ผม ยังจำเช้าวันนั้นได้ดี พ่อพาผมไปที่ขนส่งตั้งแต่เช้าตรู่ ผมตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่เป็นครั้งแรก ที่ผมรู้สึกว่า ผมกำลังจะก้าวจากเด็กไปเป็นผู้ใหญ่ ถึงแม้ จะอายุแค่ 15 ปีก็ตาม สอบข้อเขียน ผมพยายามตั้งใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่อยากมาสอบใหม่ และไม่อยากทำให้พ่อต้องผิดหวัง สุดท้ายผมก็ทำได้ สอบข้อเขียนผ่านในครั้งเดียว และไปรอสอบปฏิบัติในภาคบ่าย สอบปฏิบัติ ผม เลือกที่จะใช้รถตัวเอง Honda Sonic 125 คันนี้แหละ มันอาจจะยากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่คนนำมาสอบ หรือว่ารถเช่าที่เขามีให้สอบที่เป็นรถ Honda Wave ขับง่ายๆ แต่ไม่เป็นไร ผมทำได้ สอบผ่านภาคปฏิบัติในครั้งเดียว เช่นกัน ทว่าใบขับขี่ที่ได้มานั้น คนอายุ 15 ปี จะไม่สามารถขี่รถได้เกิน 90 ซีซี Honda Sonic ของผมมันมีอยู่ที่ 125 ซีซี ผมก็ได้แต่คิดว่าไม่เป็นไร อย่างน้อย ก็มีใบขับขี่ พอผมมีใบขับขี่ เริ่มมั่นใจมากขึ้น ผม ก็กล้าที่จะออกถนนใหญ่ ผมขี่ไปโรงเรียนบ้าง พาเพื่อนซ้อนกลับบ้านบ้าง และบางครั้งผมก็ให้เพื่อนลองขี่ดู แน่นอนว่า Sonic เป็นรถคลัตช์มือ เพื่อนผมไม่เคยขับ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนผมเกือบทำรถพุ่งชนใส่รถเก๋งที่ขับผ่านมาแถวๆนั้น หัวใจผมตกไปที่ตาตุ่ม คิดย้อนกลับไป โชคดีแค่ไหนแล้ว เพราะตอนนั้นผมอายุแค่ 15 ปี เป็นเพียงเด็กนักเรียนชั้นม.3 ถ้าเกิดรถชนขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรเลย บางครั้ง เวลาที่ นั่งรถพ่อไปต่างจังหวัดกับครอบครัว ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่แซงขี่สวนไป ใจผมก็รู้สึกว่า อยากขี่เที่ยวบ้าง อยากสัมผัสความรู้สึกของการขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลๆ ด้วยตัวของผมเอง ผมมักจะคิดเล่นๆว่า ถ้าเกิดครอบครัวมีธุระไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดอีก ผมอยากจะขี่ Sonic ตามหลังรถพ่อไป ให้สายลมปะทะลำตัว ผ่านใบหน้า แล้วค่อยๆ เรียนรู้โลกกว้างด้วยสองล้อของผม แต่ตอนนั้นผมยังเด็กเกินไป ก็ทำได้แค่คิด ผมติดไฟดิสโก้ ของแต่งสุดเท่ในยุคนั้น เวลาแตะเบรก ไฟท้ายจะกระพริบสลับกับไฟเลี้ยวสองฝั่ง เหมือนแสงไฟดิสโก้ที่เต้นรำอยู่กลางถนน แต่สุดท้ายผมก็ต้องถอดมันออก เพราะมันกินไฟมากจนแบตหมด หลังจากนั้น Honda Nova Sonic ก็ออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ รุ่นใหม่โฉบเฉี่ยวขึ้น ดูสปอร์ตขึ้น มีความเท่ความคมมากยิ่งขึ้น หน้ากากก็มีสันมีเหลี่ยมมากขึ้น พอผมหันกลับมามองรถตัวเอง ก็ได้แต่คิดว่ารถเรามันเชยไปแล้ว ผมจึงไปซื้อชุดสีใหม่ เป็นสีน้ำเงินเข้ม พร้อมกับหน้ากากที่โฉบเฉี่ยว แล้วก็สติกเกอร์ของ Yamaha Speed ซึ่งมันเป็นรถคนละรุ่นกัน แต่ไม่เป็นไร ผมชอบมันสวย แน่นอนว่าพ่อก็ต้องมานั่งติดสติกเกอร์ให้หลายชั่วโมงเลย ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าไอเด็กคนนี้มันทำอะไรไม่เข้าท่า ความรักของพ่อแสดงออกมาแบบนี้นี่เอง แต่แล้ววันหนึ่ง ผมก็โดนตำรวจเรียกจนได้ ที่ผ่านมาผมพยายามเลี่ยงตำรวจมาตลอด พยายามแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ ใส่เสื้อคลุม ใส่หมวกกันน็อกให้มิดชิด และถ้าเกิดผมเห็นตำรวจก่อน ผมก็พยายามที่จะกลับรถหนี แต่ครั้งนี้มันไม่ได้จริงๆ จำเป็นต้องขับเข้าด่าน แน่นอนว่าตำรวจเรียกดูใบขับขี่ พอเขาเห็นเขาก็บอกว่าอายุแค่นี้ใบขับขี่เขาไม่ให้ขับเกิน 90 ซีซี Sonic 125 ของผม ซีซีมันเกิน ผมก็ได้แต่คิดในใจว่ารถสมัยนี้มันเริ่มที่ 100 ซีซีแล้วนะ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นรถ 90 ซีซีเลย นอกจาก Honda Wave 100 แต่ผมก็ได้แต่คิดในใจไม่ได้พูดอะไรออกไป สักพักตำรวจบอกว่ามีอีกข้อหาหนึ่ง คือป้ายทะเบียนรถผมมันถูกตัดแต่งมาให้เล็ก ซึ่งมันผิดกฎหมาย ตอนแรกผมไม่รู้ว่ารถที่ผมซื้อมาป้ายทะเบียนมันถูกตัดแต่ง เพราะว่าเราก็ใช้มาแบบนี้ตั้งแต่ซื้อมา เจ้าของเก่าเขาน่าจะนำไปตัดแต่ง ซึ่งเป็นแฟชั่นในยุคสมัยนั้นๆ ผมกลัวมาก เพราะว่าไม่อยากให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อน ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมโดนตำรวจจับ สักพักหนึ่งตำรวจก็ถามผมว่ามีเงินเท่าไหร่ ผมเปิดกระเป๋าเงินให้ดูว่ามี200ครับ ตำรวจเห็นดังนั้น เขาก็บอกว่าเอามาเลย แล้วเขาก็คืนใบขับขี่มาให้ผม ปล่อยผมออกไปจากด่านเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่า โลกของผู้ใหญ่ มันก็เป็นแบบนี้ ไม่มีขาว ไม่มีดำ มีสีเทาๆ ที่ผมก็อธิบายไม่ถูก แค่รู้สึกว่า ผมสามารถรอดมาได้ ถ้ามีเงิน ก็แค่นั้น ถึงแม้จะเป็นเงินแค่200 บาท จากกระเป๋าเงินของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ยุคนั้นผมเล่นเกมออนไลน์ และได้แชทคุยกับสาวคนหนึ่งในเกม รักวัยรุ่นแบบใสๆในโลกออนไลน์ ผมตั้งใจจะขี่ Sonic คันนี้ไปหาเธอ รับไปทานข้าว รับไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกัน ผมถ่ายรูปนั่งคู่กับบนรถ ส่งให้เธอ ตั้งใจทำท่าให้เท่ที่สุด และเก๊กหน้าให้หล่อที่สุด กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ แต่พอเธอเห็นรูป เธอกลับตอบกลับมาว่า หน้าดุจัง แค่นั้นแหละ ผมก็ไม่กล้าไปหาเธอแล้ว และสุดท้ายเราก็ไม่เคยได้เจอกันเลยในชีวิตจริง Sonic รุ่นที่ผมขี่ มีแต่สตาร์ทเท้าเท่านั้น และคันสตาร์ทมันแข็งมาก บางครั้งก็มีแรงอัดดีดกลับ ได้แผลตรงข้อเท้าก็มี คันสตาร์ทหักไปหลายอัน พ่อก็เปลี่ยนให้ทุกครั้ง วันนี้ผมคิดย้อนกลับไป พ่อไม่เคยบ่นผมเลย สักคำ จริงๆแล้ว Sonic คันนี้ผมไม่ได้ขี่คนเดียว พ่อก็นำไปใช้งานด้วย เพราะมอเตอร์ไซค์ของพ่อที่มีมันเป็นมอเตอร์ไซค์ของราชการตำรวจและมันพัง พ่อมีรถวิบาก2จังหวะสีขาวที่ผมไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไร จำได้แต่ยี่ห้อยามาฮ่า ผมคิดว่าอาจจะเป็น DT 125 แล้วก็คาวาซากิอีกคันที่สีเลือดหมูไฟกลม ผมคิดว่าน่าจะรุ่นวิกเตอร์ ซึ่งทะเบียนเป็นของราชการตำรวจ และมันก็จอดเสียอยู่ที่บ้าน มีอยู่วันหนึ่ง พ่อขี่ Sonic แล้วโดนตำรวจที่ตั้งด่านเรียก พ่อโทรมาหาผม ขอให้ผมนั่งแท็กซี่ เอาใบขับขี่ไปให้ แต่ผมปฏิเสธ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังเด็ก หรือว่าเพราะผมขี้เกียจ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายพ่อก็แก้ไขสถานการณ์ได้ เพราะว่าเป็นตำรวจเหมือนกัน ก็คุยกันได้ จนทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่ Sonic คันนี้ มันมีปุ่มเปิดปิดไฟหน้าไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ในปัจจุบันที่สตาร์ทแล้วไฟหน้าจะติดอัตโนมัติ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งรณรงค์ให้มอเตอร์ไซค์เปิดไฟใส่หมวก และพ่อก็มักจะบอกผมเสมอว่าอย่าลืมเปิดไฟหน้า ในช่วงม.6 ตอนนั้นผมอายุได้ 17-18 ปี ผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากโรงเรียน Sonic ก็วูบดับอีก ผมสตาร์ทจนคันสตาร์ทหัก ผมโทรหาพ่อ ซึ่งตอนนั้นพ่อผมก็ป่วย เสียงแหบ คุยโทรศัพท์กันก็แทบไม่ได้ยินเสียง แต่ก็ได้ยินว่าพ่อตะโกนบอกว่าเดี๋ยวออกไป ซึ่งตอนนั้นพ่อเริ่มไอเป็นเลือด และล้มป่วย แต่ก็ยังฝืนออกมาช่วยลูกชายคนนี้ และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่พ่อได้มาช่วยผม ลูกชายวัยรุ่นคนนี้ที่ยังไม่มีทักษะในชีวิตมากพอ ไม่นานหลังจากนั้น พ่อผมก็เสียด้วยโรคมะเร็งปอด ผมยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ แต่ก็โตพอที่จะเจ็บจนจำไม่ลืม หลังจากพ่อเสีย ผมแทบไม่อยากขี่ Sonic มันเต็มไปด้วยภาพของผมกับพ่อ เต็มไปด้วยความทรงจำที่ยากจะรับไหว แม่ผมจึงยกให้กับญาติไป แล้วมันก็หายไปจากชีวิตผม ราวกับมันไม่เคยมีอยู่เลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่รถมือสองเฉยๆ แต่สำหรับผมมันคือคันเดียวในโลก คันที่ทำให้ผมรักรถสองล้อ คันที่พ่อซื้อให้ คันที่พ่อเคยขี่ คันที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกการเดินทางของผม วันนี้ Sonic คันนั้นอาจจะไม่อยู่แล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งผมมีกำลังมากพอ ผมอยากจะพามันกลับมาอยู่กับผมอีกครั้ง สีเดิม รุ่นเดิม เฉยๆแบบนั้นแหละ เพื่อเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ชีวิตของผม พิพิธภัณฑ์ที่ผมอาจจะมีรถทุกคันที่ผมเคยร้องไห้ หัวเราะ เดินทาง เติบโตไปกับมันอยู่ที่นั่น เพราะบางครั้งความทรงจำก็สำคัญกว่ารถหายากใดๆในโลกใบนี้ เพราะมันคือรถคันเดียวในโลกของผมนั่นเอง